ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สมิทธิสูตร 71 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน ใกล้ พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแล ท่านพระสมิทธิ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่ามาร มารดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า จึงเป็นมารหรือการบัญญัติว่ามาร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระสมิทธิ จักษุ รูป จักษุวิญญาณ ธรรมที่จะพึงรู้แจ้งด้วย จักษุวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มาร หรือการบัญญัติว่า มารก็มีอยู่ณที่นั้น การสมัยในพระองค์ ทรงอยู่นั้น เวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ราชคฤห์นามเฟื่องเมืองยุคการ วัดสถานป่าไผ่ให้ร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุ สู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตว์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ ผู้ใครมี สมิทธิเข้าอภิวาทพระบาทได้ กราบทูลไทยพระองค์ผู้ทรงศรี คำว่ามารบัญญัติอยู่สู่แจ้งมี ด้วยเหตุชี้แจ้งใจขยายธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ วิญญาณได้ให้รู้สู่เพลี่ยงพล้ำเธอทั้งหลายไม่ล่วงละเลยธรรม ยินดีนำธรรมส่งจงรู้การ จักสุสู่วิญญาณการสู่หา จักสุภาวิญญาณการสื่อสาร จักสุส่งสัมพันธ์วิญญาณการ จักสุสารวิญญาณมารรูปธรรม รูปสู่ให้วิญญาณการสื่อหา รูปสู่พาวิญญาณการสื่อนำรูปส่งสู่วิญญาณการสื่อธรรม รูปสู่คำวิญญาณมารสื่อไป ธรรมเชื่อมในอายตนะจะสื่อสู่ ธรรมเชื่อมอยู่อายตนะจะสื่อได้ ธรรมเชื่อมส่งอายตนะจะสื่อไป ธรรมเชื่อมให้ อายตนะ จะสื่อมาร